จะสลัดออกไปจะได้อย่างไรจากมโนภาพ ก็เอาแต่ความไม่เที่ยงอันนั้นคือเก่าแล้วแล้วมาใส่เดี๋ยวมันจะสลัดออกไปได้ ทุกเรื่องถ้าไม่เอาอนิจจังทุกขังอนัตตามาใส่มันสลัดออกไปไม่ได้ มันไม่เข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนต้องเห็นว่ามันเกิดขึ้นสืบสลายดับบังคับไม่ได้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริงๆมันถึงจะสลัดออก ไม่งั้นก็ติดสิ่งเหล่านี้ ติดกับสิ่งเหล่านี้อยู่ สลัดออกไปไม่ได้เพราะอะไร มันไม่เห็นโทษของมัน ถ้าเห็นความไม่เที่ยงเห็นว่ามันเสื่อมสลายมันดับมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราก็สลัด สลัดออกง่ายไหมไม่ง่ายนะถ้าไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาพอ ถ้าอยากสลัดออกก็ต้องพอดิ มันถึงจะหายสงสัยสิ้นสงสัยสิ้นสงสัยซะก่อนมันค่อยสลัดออก ไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็สิ้นสงสัย เห็นเฉยๆยังสงสัยอีกเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนครั้งแล้วครั้งเล่า เห็นแล้วเห็นอีกมันก็สลัดออกอีก อย่างนั้น เนี่ยความจริงเป็นอย่างนี้ สัจธรรมจริงๆเป็นอย่างนี้ เห็น รูป รูปขันธ์ เห็นไหมมโนภาพ เห็นไหมเกิดมันเสื่อมสลายดับไหม ให้เห็นมโนภาพซะก่อนแล้วก็เห็นมันเกิดเสื่อมสลายดับ บังคับไม่ได้ มันมาจากไหนมันตั้งอยู่ได้เพราะอะไรมันดับไปเพราะอะไรเนี่ย มโนภาพมาจากไหน เห็นไหมมโนภาพแล้วมันมาจากไหนมโนภาพ มันมาจากสัญญานั่นแหละเห็นที่มาของมันอยู่ มาจากไหนมันตั้งอยู่ได้เพราะอะไร ตั้งอยู่ได้เพราะ เราเอาวิญญาณไปจ่อไว้ เราไม่ยอมเอาวิญญาณหนีไปจ่อเพ่งจ่อไว้อยู่กับรูปนั้น รูปนั้นก็เลยเจองอกงามเป็นกลายเป็นรูปขึ้นไปแจ่มแจ้งชัดเจนแล้วก็ไม่ไม่ยอมหายไปไหนเพราะเราจ่อไว้อยู่เรารักษามันไว้อยู่เลี้ยงมันไว้อยู่พูดง่ายๆเลี้ยงรูปเลี้ยงมโนภาพไว้ เพ่งอยู่ไม่ถอย ถ้าเราไม่เลี้ยงปล่อยมันเสียไปมโนภาพมันอยู่ได้ไงเพ่งไปที่อื่นเสียอะไรเสียหายปั๊บทันทีเลยมโนภาพ เพ่งหนีไปที่อื่นเสียก็จบแล้ว มันไม่ได้อยู่จริงอยู่จังอยู่จริงอยู่จังเพราะเราจ่อมันไว้อยู่จ่อมันก็ยังเหลืออยู่มโนภาพ เที่ย เพราะ มโนภาพคือรูปมันมาจากไหนตั้งอยู่ได้เพราะอะไรดับไปเพราะอะไร มีคุณเท่าไหร่มีคุณก็เป็นมโนภาพขึ้นมาแล้วมีความสุขโสมนัสใดที่เกิดจากมโนภาพ นั่นเรียกว่าคุณของมโนภาพ ทุกโทมนัสใดที่เกิดจากมโนภาพเรียกว่าโทษของมโนภาพเห็นไหม เห็นคุณของมันเห็นโทษของมัน จะสลัดออกจะได้อย่างไร ด้วยการเห็นนั้นรูปมโนภาพเกิดขึ้นเสื่อมสลายดับเดเลตจะสลัดออก บังคับไม่ได้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็นของธรรมชาติมโนภาพเกิดแล้วกำลังเสื่อมสลายอยู่และก็จะดับอยู่มโนภาพใดเกิดมาแล้วมโนภาพดับหมดไม่มีอะไรเหลือ มาถึงจะไปยึดยืดจุงปลูกแต่งถึงจะปลงจะปล่อยจะละจะวางไม่งั้นมันไม่ปลงไม่ปล่อยไปละไม่วางนะมันไม่เห็นนิจังทุกขังเห็นมันเกิดเสื่อมสลายดับก่อนปลงมโนภาพโอ้เป็นมโนภาพเป็นเพียงมโนภาพเจ้าอะไรกับมันฮะก็ปล่อยเท่านั้น ที่ว่าเห็นรูป เห็นเวทนา ก็คือสุขทุกข์ที่เกิดจากมโนภาพนั่นแหละเวทนาขันธ์ หน้าตาเวทนา พอให้มองมันมองไม่เห็นเลยได้ใดเวทนาถ้าไม่มีปาโมทย์เหลืออยู่ไม่มีปีติเหลืออยู่ไม่มีสุขเหลืออยู่ไม่มีเอกตาเบกขาเห็นอยู่จะก็ไม่รู้จัก เวทนาว่าหน้าตาเป็นไงเวทนาไม่รู้เลยเดี๋ยวจะเห็นเวทนาได้เพราะอาศัยฌานนี่แหละที่มันจะชัดเจน ไม่งั้นก็ไปดูที่รักโกรธเกลียดกลัว นั่นคือเวทนาคือการรักกับเวทนาทุกข์เพราะรักโกรธทุกข์เพราะโกรธเกลียดทุกข์เพราะเกลียดกลัวทุกข์เพราะกลัว โกรธเกลียดเกลียดชังโกรธเกลียดรำคาญโมโหไปดูตรงนั้นแต่ดูตรงนั้นดูแล้วมันไม่เกิดปัญญา เพราะอะไรดูแล้วเห็นแล้วแต่ไม่ได้เกิดปัญญามันไหลเข้าไปกับมันเสียไปทุกข์กับมันเสียเป็นบ้าเป็นบอไปกับมันเสีย สุขกับมันเสียทุกข์กับมันเสียเป็นจริงเป็นจังไปเสียแล้วถ้าเวทนาทาง ฌานนี่นะมันจะนิ่งมันจะเป็นหนึ่งมันจะมองเห็นเลยได้ป่ะดีเดียวมองเห็นเวทนาโอ้เราสร้างขึ้นนี่นะปาโมทย์เราก็สร้างขึ้นปีติสร้างขึ้นสุขสร้างขึ้นเอกตาเบกขาสร้างขึ้น ก็จิตที่มันสร้างขึ้นเองนี่ว่าเห็นเลย มันถึงจะใช้ได้ต้องเห็นเวทนาทางจิต นั่นแหละเห็นปาโมทย์เห็นปีติสุขเอกตาเบกขาได้มาจากไหน หน้าตาเป็นไงมาจากไหนตั้งอยู่ได้เพราะอะไรดับไปเพราะอะไรมีคุณเท่าไหร่สุขโสมนัสใดที่เกิดจากเวทนา ก็เรียกว่าคุณทุกข์โทมนัสใดที่เกิดจากเวทนาก็เรียกว่าโทษ ที่จริงมันทุกข์อยู่แล้วเลยแต่มันทุกข์ซ้ำเข้าไปอีกโอ้ยกูทุกข์เหลือเกินว่าอีกสิดา เวทนามันก็ทุกข์อยู่แล้วในตัวมันก็ทุกข์เพิ่มเข้าไปอีกเวลาก็สุขอยู่แล้วสุขเพิ่มเข้าไปอีกพอเห็นว่าตัวเองสุขก็สุขเพิ่มพอเห็นตัวเองตรงทุกข์ก็ทุกข์เพิ่มเรียกว่าทุกข์เป็นเราเป็นของเรา ก็เลยไปทุกข์เพิ่มเข้าไปอีกเมื่อสุขก็เห็นว่าเราเป็นของเราเราสุขเพราะเลยสุขเพิ่มเข้าไปอีกเห็นไหม เป็นอย่างนั้นนะ จากเห็นสุขก็เห็นสุขเพิ่มจากเห็นทุกข์ก็เห็นทุกข์เพิ่มเข้าไปอีก เวทนา จะสลัดเราไปจะได้อย่างไรก็เห็นมันเกิดมันเสื่อมมันสลายดับเวทนาก็ไม่เที่ยง สุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงโสมนัสโทมนัสดีใจเสียใจเที่ยงที่ไหนละเกิดแล้วก็เสื่อมสลายดับพอใจมันก็เกิดเสื่อมสลายดับไม่พอใจก็เกิดเสื่อม พอใจมันทำไมไม่พอใจก็ปล่อยไป อย่าไปยึดยุ่งปรุงแต่งกับ ปล่อยมันไปเสียไม่ต้องไปทุกข์กับมัน อย่างนี้แหละสิ สลัดออกเสียเด้อเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันเกิดแล้วเสื่อมสลายเอาไปทำไม ยึดก็ไม่ได้ว่าสุขมันก็ไม่เที่ยงไปเลยว่าทุกข์ก็ไม่เที่ยงเสียความรู้สึกยึดทำไม เสียอารมณ์เสียความรู้สึกที่ไปยึดมัน ไม่ต้องยึดมันมาก็มาไปก็ไปสุขก็ดีแล้วรูปมโนภาพก็มาก็มาไปก็ไปไม่ใช่ว่ามีมโนภาพมีอยู่แต่ไม่ติดกับมันจะทำไงเดี๋ยวถ้าไม่ติดกับมโนภาพกับสุขทุกข์เกิดจากมโนภาพก็จบเท่านั้นแหละ มันมาเออมันก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวมันก็ไปก็จบ เห็นไหมล่ะ ถ้าเข้าใจความจริงของมัน เดี๋ยวนี้เราไม่เข้าใจความจริงของมันถือเป็นจริงเป็นจังหมดเพราะอะไรบ้างโอ้ยเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตาย เอาให้ได้ที่จริงมันไม่ได้สักอย่างมันมาเพื่อจะไปแบบเพื่อจะไปทุกอย่างมาเลยมันก็ไหลดีไปแล้วมาเลยก็ไปแล้วมาแล้วก็ไปแล้วไม่อยู่จริงจังหรอก ไม่มีอะไรจริงจังสักอย่างในโลกอะดิ โลกนี้มันเป็นโลกอนิจจังทุกขังอนัตตา โลกไม่เที่ยงโลกเสื่อมสลายโลกดับโลกบังคับไม่ได้ทุกอย่างเป็นภายใต้กฎอธิบทเพราะอย่ายึดอะไรปล่อยไปทั้งหมดถ้าไม่อยากทุกข์นะยึดตรงไหนก็ทุกข์กับตรงนั้น ถ้าไม่ยึดก็ไม่ทุกข์อะไรเลยเพราะทุกอย่างมันก็มาเองก็ไปเองอยู่แล้วเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติ มันปล่อยมันละมันวางแล้วมันเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติที่มันไหลมาไหลไป มันไม่ทุกข์ ถ้ายึดว่าจะเป็นเราเป็นของเรามันก็ทุกข์ทันทีเพราะมันไหลไปตามธรรมชาติมัน มันเป็นของธรรมชาติก็ไม่มีใครทุกข์ ไหลมาแล้วก็ไหลไปไหลมาแล้วก็เลยจบไม่มีใครทุกข์ ทุกสรรพสัตว์และสรรพสิ่งก็เป็นอยู่อย่างนั้นแต่ไม่มีใครทุกข์ นั่นแหละ ทุกข์ไม่มีถ้าเข้าใจความจริงไม่เข้าใจความจริงมีทุกข์ เข้าใจความจริงหรือไม่ทุกข์ สัญญาสังขารวิญญาณ สัญญาวิญญาณสังขารใช่ไหมไม่มีอะไรวิญญาณก็ให้เห็นหน้าตามันก็บอกหน้าตาเป็นไงนะสัญญาหน้าตาเป็นไง สัญญากับรูปดีหน้าตามันคล้ายคลึงกัน เพราะรูปมาจากสัญญา แต่สัญญาเราเวบไปเร็ว มันแค่เอามาให้เฉยๆนะ จำอะไรมันก็เอาหน้านั่นเลยมาให้ถ้าไม่ปรุงแต่งต่อมันจะไม่กลายเป็นรูป มันเป็นภาพเดิมภาพเก่าที่เป็นความทรงจำที่มันจำไว้ถ้าไปตีไข่ใส่สีว่าดีว่าชั่วว่าถูกว่าผิดมันก็ไม่มีอะไรแต่ว่าเอามาแล้วสัญญามาแล้วมาเพิ่มเติมใหม่ตกแต่งภาพใหม่พูดง่ายๆว่าสังขารมาตกแต่งภาพไอ้สัญญาโดนบาเลวแต่ว่าอยู่แค่นั้นแหละ ไอ้วิญญาณนั้นตัวไปรู้ รู้ปั๊บก็จบแล้ววิญญาณสัญญากับวิญญาณตัวดึงรูปตัวดึงรูปเก่าเสียงเก่ากลิ่นเก่ารสเก่าขึ้นมาเท่านั้นเอง เรียกว่าระลึกเลยคำว่าสตินั่นก็คือสังขารประกอบด้วยวิญญาณ ประกอบด้วยสัญญา เรียกว่าสติ ตั้งขึ้น ตั้งขึ้นแล้วมันก็เสื่อมสลายก็ดับเห็นมันไม่เที่ยงเห็นเสื่อมสลายดับแล้วจะยึดถือได้ไงมันไม่อยากยึดเอาอะไรเพราะมันเกิดแล้วมันก็ดับหมดมันเลยปล่อยหมด ไม่เอาอะไรสักอย่างอยู่ตรงไหนก็ไม่เอาอะไรสักอย่าง มันถึงจะใช้ได้ เนี่ยมาถึงสังขารคือกันสังขารหน้าตาเป็นไงวิญญาณหน้าตาเป็นไงมาจากไหนตั้งอยู่ได้เพราะอะไรดับไปเพราะอะไรมีคุณอย่างไรมีโทษอย่างไรสลัดออกจะได้อย่างไร เนี่ยสังขารคือกันวิญญาณคือกันเห็นหน้าตาอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน แล้วรู้วิธีสลัดออกจากมันก็ด้วยอำนาจอนิจจังทุกขังอนัตตาก็สลัดออกจากได้อย่างดีไม่เกิดนิพพิทาเบื่อได้คลายความพอใจบุญหลุดพ้นเกิดนิโรธเกิดนิพพานอย่างนี้นะนึกจะใช้ได้นะ เพราะเหตุอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง ถึงมีการสลัดออกได้ไม่งั้นสลัดออกไปไม่ได้ถ้าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตายึดติดคือเก่าบอกว่าจะไม่ยึดจะไม่ยึดมันก็ยึดคือเก่า นั่นแหละเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านั้น มันไม่เที่ยงมันเสื่อมมันสลายมันดับมันบังคับไม่ได้ มันเป็นของธรรมชาติ มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเพราะว่ากันแล้วมันถึงจะ เห็นบ่อยๆเข้าเสนครั้ง มันก็เกิดนิพพิทาเกิดวิราคะเบื่อหน่ายคลายความพอใจเกิดวิมุตติหลุดพ้น หลุดพ้นจากความพอใจไม่พอใจในธาตุในขันธ์ในอายตนะเรียก